สำหรับประเด็นในส่วนของพริกไทยที่เราจะนำเสนอเป็นข้อมูลในวันนี้นะครับเพราะว่าในส่วนของพริกไทยนั้นถ้าเราจะย้อนข้อมูลนั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์ด้านการผลิตกับด้านการตลาด ในส่วนของด้านการผลิตเรายอมรับว่าในอดีตนั้นเรา ประสบกับความล่มสลายในลักษณะของการกระจายของการแพร่ระบาดของโรคในอดีตเมื่อประมาณ10กว่าปี20ปีที่แล้วทำให้พื้นที่การเพาะปลูกของพริกไทยนั้นหายไปจากพื้นที่ ในขณะเดียวกันเมื่อพื้นที่เพาะปลูกหายไปสถานการณ์ด้านของการตลาดก็ปรับตัวสูงขึ้นราคาของพริกไทยดำนั้นปรับตัวสูงขึ้นมาก แล้วก็ราคาพริกอ่อนก็ปรับตัวสูงขึ้นมาก จนทำให้ในส่วนของเกิดความ สนใจและก็หันกลับมาเพื่อพัฒนาหรือฟื้นฟูการปลูกพริกไทยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในการกลับมาครั้งนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะไม่ได้ง่ายเหมือนกับในอดีตเพราะเรามาเจอปัญหาประเด็นที่สองก็คือเรื่องของทรัพยากรความอุดมสมบูรณ์ของดินกับลักษณะของภูมิศาสตร์ก็คือลักษณะของภูมิประเทศที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงไป ถามว่า ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดจากสภาพของอุณหภูมิความชื้นความสัมผัสในอากาศ เพราะฉะนั้นในส่วนของการเลือกหาพื้นที่เพาะปลูกจึงกลายเป็นเรื่องที่จะต้องแสวงหาเราก็มีการขยับขยายพื้นที่เพาะปลูกออกไป แหล่งดินใหม่ ในขณะเดียวกันอัตราการขยายตัวของพริกไทยก็ไปเริ่มอยู่ทางจังหวัดพิษณุโลกสำหรับพริกไทยอ่อน แล้วก็ในส่วนของพริกไทยดำก็เริ่มขยับขยายไปสู่ทางประเทศเพื่อนบ้านคือกัมพูชา ก็เลยกลายเป็นปัญหาขึ้นมาทั้งในด้านการตลาดก็คือมีพริกไทยจากต่างประเทศนำเข้ามาเป็นการลักลอบเข้ามา ก็เอามากลายเป็นในเรื่องของ ผลกระทบต่อการตลาดทำให้ราคาในพริกบ้านเรานั้นแกว่ง คือในช่วง2ปีที่ผ่านมาราคานั้นดีมากพอมาถึงณเวลานี้ราคากลับไม่ขยับ ท่านก็ทราบกันอยู่นะครับว่าปัญหาด้านการตลาดก็คือการนำเอาพริกเม็ดใหญ่ของกัมพูชาแต่ว่าไม่มีกลิ่นหรือมีกลิ่นหอมน้อยเอาเข้ามาเพื่อเป็นการ ทำธุรกิจ ในส่วนของพริกอ่อนที่เป็นพริก ที่ใช้บริโภคสด ก็กลายเป็นว่าแหล่งผลิตใหญ่ที่จังหวัดพิษณุโลกก็ออกมา ทำให้ราคาพริกอ่อนในบ้านเรานั้น ลดลงแล้วก็อยู่ในภาวะที่ไม่ได้เป็นเหมือนในอดีตแต่ในมุมมองทั้งส่วนนี้นะครับผมก็อยากนำเรียนว่า หากเราจะมองเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญยังคงเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้และก็สามารถที่จะดำเนินการได้ สิ่งที่เราจะต้องนำมาเป็นหลักนั่นก็คือเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกัน การสร้างภูมิคุ้มกันให้พริกเป็นพืชเศรษฐกิจและเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้เลยเราจะต้องสร้างสองด้านด้านที่หนึ่งคือด้าน เศรษฐกิจก็คือการที่เราจะต้องทำการผลิตพริกออกมาแล้วเราจะต้องรู้จังหวะมูลค่า บางครั้ง ราคาในภาวะที่ถูกบีบคั้นเราก็ไม่จำหน่ายเราก็สามารถที่จะเก็บรักษาแล้วรอการจำหน่ายในช่วงราคาที่แพงอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พี่น้องชาวสวนปฏิบัติอยู่แล้ว ส่วนที่สองครับเป็นเรื่องของการมองไปข้างหน้า เราก็ยังเชื่อว่าเนื่องจากพริกไทยเป็นพืชทางภูมิศาสตร์แหล่งผลิตในภาคตะวันออกของเราจะมีคุณภาพของกลิ่นที่ดีเพราะฉะนั้นความต้องการหรือการจัดซื้อยังคงมีความต้องการสูงในขณะเดียวกันเขาเป็นพืชสมุนไพรเป็นเรื่องของ สุขภาพ ดังนั้น เราก็ยังคงถือว่า เราสามารถที่จะทำการผลิตได้ ส่วนในด้านภูมิคุ้มกันในด้านของการผลิตเราก็ต้องมาดูประเด็นหลักครับ ความไม่สำเร็จของการปลูกพริกก็คือความอุดมสมบูรณ์ของดินเรื่องของการบริหารจัดการนั้นเรามีอยู่แล้วเรามีพื้นที่เรามีวัสดุเช่นค้างเรามีความรู้คือประสบการณ์ สิ่งที่เราขาดก็คือความอุดมสมบูรณ์ของดินและสถานะอากาศหรือสิ่งแวดล้อม ดังนั้นการที่เราจะหันกลับมาดูพริกไทยให้เป็นพืชเศรษฐกิจ เราก็คงจะสามารถดำเนินการได้ถ้าเราเข้าใจพฤติกรรมของพืชชนิดนี้ คือประการแรกเราคงจะต้องหันไปดูในเรื่องของการสร้างโครงสร้างทางกายภาพของดิน คำว่าทางกายภาพก็คือมีแร่ธาตุ มีอินทรีย์วัตถุ 25% มีน้ำมีอากาศ นั่นหมายความว่าอินทรีย์วัตถุและปุ๋ยเคมีเราจะต้องให้เข้าไปเพื่อการปรับปรุงโครงสร้างทางกายภาพ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถที่จะเห็นภาพการพัฒนาการเจริญเติบโตของพริกได้อย่างดี ครั้นพอเรามีผลผลิตเราก็สามารถที่จะชะลอการเก็บการจัดจำหน่ายบางครั้งเราก็อาจจะมีการจัดจำหน่ายตามระยะกลไก เขาไม่ได้ถูกไปทุกปีนะครับอย่างเช่นเมื่อ2ปีที่แล้วราคาขึ้นสูงสุดวันนี้อาจจะราคาอ่อนลงมาเราก็รอได้เช่นเดียวกันนี่เป็นประเด็นที่อยากจะให้ท่านเป็นมุมมองหนึ่งนะครับว่าเนื่องจาก ไม่ใช่ว่าพอเราเจอปัญหาเราก็คิดว่าเราจะปลูกทุเรียน ทุเรียนทุกวันนี้เราก็เริ่มเห็นภาพบางอย่างนะครับที่จะเห็นออกมาในเร็วๆวันนี้ ผมอยากจะเรียนว่าเราไม่สามารถที่จะไปทำนายอนาคตได้แต่หลักการที่สำคัญอย่างหนึ่งคือการทำพืชที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจไม่ได้ว่าเป็นพืชชนิดเดียว หากเรามีหลากหลายพืชหลายหลายพืชเหล่านั้นก็จะเข้ามาเสริมและก็มาทดแทน นี่เป็นประเด็นช่วงที่อยากจะทำความเข้าใจว่าทำไม เราถึงยังคงต้องหันมาดูในเรื่องของพริกไทย เรามีพื้นที่น้อย เรามีประสบการณ์เรามีวัสดุเราก็ยังคงสามารถทำพืชชนิดนี้ได้ถ้ามันมีปัญหาด้านการตลาดเราก็ต้องมีเงินทุนในการรอจำหน่าย ถ้าเราไม่ประสบในด้านของการผลิตเราก็หันกลับมาฟื้นฟูสภาพดินให้เป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งกายภาพทั้งเคมีเราก็จะประสบความสำเร็จได้ เมื่อในส่วนของเราเห็นภาพดังนี้แล้วนะครับผมก็อยากจะนำเรียนต่อไปว่า เราก็ต้องมาเริ่มต้นจากกรณีของการมองในด้านของเป้าหมายการผลิตก่อน อย่างกรณีขณะนี้ การที่เรามีปัญหาคู่แข่งในด้านของการผลิตพริกไทยอ่อน ก็คือสายพันธุ์ซีลอน คือเราต้องเข้าใจประเด็นหนึ่งนะครับว่าเนื่องจากในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นแหล่งใหม่เนี่ยดินก็ยังอุดมสมบูรณ์แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการจากสถาบันการศึกษามนเรศวรคืออันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าเรา ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ สาเหตุก็คงต้องไปดูในเรื่องของกรอบนโยบายนะครับสถาบันการศึกษากับหน่วยราชการก็ต้องไปคิดทบทวนว่าทำไม เราถึงไปสูญเสียการตลาดตรงนี้ ประเด็นก็คือว่าถ้าเราจะมองกันในลักษณะของกระบวนการผลิตพริกไทยอ่อนในภาคตะวันออกเรานั้นจะชิงการตลาดได้ก็แค่มี2รุ่น รุ่นที่1ก็คือรุ่นแรกที่จะออกดอกอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์หลังจากผ่านเดือนมกราลมทะเลเข้ามกราไปถึง ผ่านมาเสร็จมาถึงเดือนกุมภาเดือนกุมภาพันธ์มาถึงเดือนมีนาคมอันนี้คือเป็นช่วงที่หนึ่งถ้าเราสามารถผลิตพริกอ่อนและทำให้ออกดอกในช่วงนี้ได้ก็จะมีมูลค่าขึ้นมาเพื่อหลบหนีด้านการตลาดของทางเขตพิษณุโลก เสร็จแล้วเราก็มาดูอีกรุ่นหนึ่งครับรุ่นที่จะเป็นรุ่นที่สามารถสร้างเม็ดเงินให้กับเราได้คือพริกเนี่ยจะออกในช่วงต้นฤดูฝนเมษาพฤษภามิถุนาหลังจากนั้นเขาก็จะหมด ถ้าหมดภาคตะวันออกเราจะทำให้ออกดอกได้และเป็นมูลค่าก็คือเดือนกันยาตุลาคมซึ่งในเดือนตุลาคมเนี่ยเราสามารถที่จะดูแลจัดการออกดอกให้ได้ง่ายขึ้นเพราะเป็นช่วงภาวะถ้าเป็นพืชทางภูมิศาสตร์เราเรียกว่าร้อนชื้น ช่วงร้อนชื้นจะเป็นช่วงที่เขามีพัฒนาการที่ดีเพราะฉะนั้นในกรณีที่เราจะผลิตพริกไทยอ่อนอีกรุ่นหนึ่งก็คือเอาให้ออกดอกอยู่ในเดือนตุลาคม ไปเก็บขายอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับก็ถือว่า เป็นแผนการผลิตเพื่อหลบหนีต่อสู้กับภัยด้านการตลาด ส่วนกระบวนการผลิต ในกระบวนการผลิตพริกอ่อนนั้น สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่าเทคนิค เราเข้าใจนะครับว่าถ้าในสภาวะที่แสงแดดน้อย พริกถึงแม้ว่าช่วงจะแตกใบอ่อนก็จะไม่ออกดอก แต่ถ้าในช่วงใดก็ตามที่มีความร้อนมีความชื้นและมีแสงแดดมากพริกที่แตกใบอ่อนแล้วออกดอกจะมีปริมาณมาก ดังนั้นในกระบวนการเทคนิคที่สองถ้าเราต้องการที่จะบังคับให้พริก มีการออกดอก น้อยลงหรือมีการออกดอกมากขึ้นนั่นก็คือการพรางแสง กรณีของในอดีตเรามีสแลนทุกวันนี้เราอาจจะต้องกลับมาพัฒนาเปิดเข้าหุบออกได้ตามที่ต้องการยกตัวอย่างเช่นพอมาถึงเดือนพฤษภามิถุนาฝนตกชุกความชื้นสูง แสงแดดน้อยเราพรางแสงเข้าไปพริกจะไม่ออกดอกครับ ยิ่งแดดน้อยแล้วพรางแสงด้วยสแลนพริกก็จะไม่ออกดอกถ้าไม่ออกดอกเราก็ปล่อยให้เขาเป็นใบไปไม่ใช่ไม่แตกใบอ่อนนะครับแตกใบอ่อนแล้วไม่ออกเขี้ยวคือไม่ออกดอก หลังจากนั้นก็ให้เขาพัฒนาใบต่อไปคั้นพอไปถึงปลายกันยาต้นตุลาเราต้องการให้เขาออกดอกเราก็จะเปิดช่องแสงทันที หุบสแลนเข้ากระตุ้นการชักนำปัจจัยเหล่านี้เรามีเทคนิคเรามีความพร้อมอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะทำให้เขานั้นออกดอกได้ในเดือนตุลาคมซึ่งผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าก่อนที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังนี้ความจริงแล้วเป็นงานศึกษาวิจัยที่เราได้ทำมา เป็นผลงานที่เราสร้างมาทดสอบตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ถูกต้องเราจึงสามารถที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังได้ ย้ำว่า ถ้าในช่วงที่ รุ่นธรรมชาติออกโดยเฉพาะพฤษภามิถุนากรกฎาของแหล่งทางพิษโลกเราก็หุบสแลน ไม่ให้เขาออกดอกแต่เขาแตกใบอ่อนครับแต่จะไม่ออกดอก ดังนั้นพอถึงจังหวะระยะเวลามีใบครบอายุ3เดือนพอผ่านไปแล้วเราต้องการให้ออกดอกเราก็เปิดช่องแสงเราก็หุบสแลนเราก็ใช้ปัจจัยกระตุ้น ตรงนี้เราก็จะเกิดความต่าง เพราะว่าพริกที่ถูกที่สุดก็คือกันยา เดือนกันยาเดือนตุลานี่เขาเรียกว่าพริกโรงงานหรือพริกโรงดอง หมายความว่าพริกอ่อนขายไม่ได้ก็เอาไปขายโรงดองราคาก็อยู่28 30 35อยู่ประมาณนี้ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่มุมมองในด้านของถ้าเราอยากจะผลิตพริกอ่อน เราอาจจะต้องเน้นในเรื่องของเทคนิคการจัดการและก็เรื่องของระยะเวลาการออกดอก แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเรามาทำการผลิตพริกไทยดำ กรณีของพริกไทยดำนั้นก็เป็นพันธุ์มาเลเซีย เราเข้าใจนะครับว่าในระยะ ปีที่1ปี2เนี่ยเราอาจจะทำการหาจังหวะขายเป็นพริกอ่อนได้ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ100 บาทกรณีพริกอ่อนที่เกิดจากพันธุ์มาเล แต่ว่าในเป้าหมายก็คือการผลิตพริกที่มีคุณภาพเราจะทำพริกไทยดำ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราต้องดำเนินการก็คือต้องเข้าใจพฤติกรรมอยู่เรื่องหนึ่ง พริกไทยดำจะต้องแขวนผลผลิตไว้ในต้นเนี่ยเกือบ6 เดือน เพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์ของดินทั้งในด้านของอินทรีย์วัตถุ ทางกายภาพทั้งกลุ่มจุลินทรีย์ทั้งในกลุ่มของเคมีก็คือธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมจะต้องพร้อมสรรพ ถ้าเราดำเนินการได้ดังนี้การปรับปรุงการเติมการให้ โดยเฉพาะในเรื่องของ3หลักหลักๆก็คือโครงสร้างทางกายภาพทางเคมีและก็กลุ่มจุลินทรีย์ กรณีของการผลิตก็ไม่น่าจะมีประเด็นปัญหาอะไร แต่ต้องเข้าใจว่า กรณีของความอุดมสมบูรณ์เนี่ยยิ่งพริกที่แขวนผลผลิตไว้ในต้นนานก็เหมือนกับทุเรียนที่แขวนผลผลิตไว้ในต้นนานสถานะ ความทรุดโทรมจะเกิดขึ้นและเมื่อต้นเขาอ่อนแอเขาก็จะเกิด ความเสียหายต่อโรคพืช ดังนั้น การให้ปัจจัยในลักษณะของพริกไทยดำจะต้องมีความสม่ำเสมอจนกระทั่งถึงวันเก็บเกี่ยว คือสมัยก่อนนี่นะครับ เป็นสูตรที่เราก็จำกันได้ว่าพอพริกติดลูกอะไรแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ให้อะไรให้น้ำให้ปุ๋ยนิดๆหน่อยๆ คือต้องเข้าใจว่าในอดีตนั้นดินของเราของพี่น้องชาวสวนเนี่ยเป็นดินที่มีทรัพยากรอยู่ในดินอยู่มากมีต้นทุนสูง แต่ทุกวันนี้มันถูกใช้ไปจนหมดแล้วก็ต้องเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับโดยเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราก็ต้องให้ทุก3 เดือนปุ๋ยเคมีเราก็ต้องให้ทุก20 วันหรือ1 เดือนถ้าจะให้ดีปุ๋ยทางระบบน้ำให้ทุก10 วัน ไปทางระบบน้ำ กลุ่มจุลินทรีย์กลุ่มยาเชื้อกลุ่มปัจจัยต่างๆทุกอย่างครับ เราก็ให้ตามภาวะ นั่นหมายความว่าเราก็มีโอกาสคั้นพอเรามีผลผลิต เรายังคงสามารถที่จะจัดเก็บ รอการจำหน่ายบางท่านเคยเก็บไว้ถึง2 ปี 3 ปีนะครับอันนี้ต้องยอมรับว่าสถานะในปัจจุบันกับในอดีตต่างกันมันมีช่องว่างอยู่ช่วงนั้น คือหากเราสามารถที่จะปล่อยข้อมูลคือสถาบันหรือแหล่งวิชาการแหล่งวิจัยในประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็นไปได้ปล่อยฐานข้อมูลเหล่านี้ออกมาในเรื่องของคุณสมบัติของพริกไทยประโยชน์การเอื้อต่อสุขภาพการนำไปแปรสภาพให้เป็นอะไรต่ออะไรเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเรื่องของกระแส เพราะมีกระแสในโลกปัจจุบันเนี่ยคนก็จะหันมานิยมบริโภคมากขึ้น ท่านจำได้นะครับในอดีตมีละบางท่านที่เป็นข้าราชการที่เป็นตัวอย่างที่ดี ศีรษะท่านไม่ค่อยมีผมก็เอาพริกไทยไปช่วยผมก็งอกขึ้นอันนั้นคือเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อประมาณสัก15หรือ16ปีที่แล้ว นี่คือตัวอย่างที่ดีนะครับท่านก็เป็นข้าราชการในจังหวัดจันทบุรีนี่แหละ คือผมเรียนเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าไม่ได้ต่อว่าอะไรใครนะครับนี่มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น สิ่งที่เราชาวสวนต้องยอมรับก็คือเรื่องของการผลิตการเก็บรักษาแล้วก็การตลาด ผมยังไม่ทราบว่าในเดือนมกราคมที่ผ่านมาสถานะราคานั้นปรับตัวขึ้นอย่างไรนะครับเพราะว่าเวลาการตลาดเนี่ยเขามีระยะเวลาส่งมอบก็ฝากไว้เป็นสาระสำคัญเรื่องหนึ่งว่าพืชชนิดนี้ยังเป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้และแต่ว่าเราก็ต้องมีหลักในการที่จะเข้าไปส่งเสริมการผลิตและก็ป้องกันภัยในเรื่องของการตลาดเราสามารถที่จะดูแลจัดการตรงนี้ได้ครับจากในส่วนของพริกไทยเราก็กลับมาดูประเด็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องของทุเรียน คือสิ่งที่กำลังอยากจะให้ท่านเห็นภาพบางอย่างนะครับว่าทุเรียนที่เรากันดูกันในเรื่องของรายได้เนี่ยมันต้องมาจากหลายปัจจัยที่เป็นเรื่องที่เป็นตัวกำหนด ประการแรกก็คงเป็นเรื่องของคำว่าคุณภาพแต่คำว่าคุณภาพจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าต้องเป็น1 2 3 4 5ไม่ใช่ครับทั้งหมดอยู่ที่ระบบของการผลิตการจัดการ อย่างเช่นกรณีของ น้ำหนักน้ำหนักนั้นเป็นส่วนที่เราเอามาคำนวณต่อ กิโลกรัมว่าราคากิโลกรัมละเท่าไหร่ อันนั้นคือน้ำหนัก แต่การที่จะได้ซึ่งมาที่น้ำหนักนั้นก็จะแบ่งออกเป็นเกรดอีกนะครับเป็นทุเรียนเบอร์กล่องเป็นทุเรียนตกไซส์ซึ่งราคาก็จะมีความแตกต่างกันดังนั้นไม่ใช่น้ำหนักอย่างเดียวก็จะต้องเป็นในเรื่องของคุณภาพก็คือเรื่องของรูปทรง รูปทรงนั้นเป็นส่วนสำคัญอย่างเช่นกรณีที่เราทราบกันดีว่า3ภูเม็ด3ภู2เม็ด4ภูอันนี้ก็จะเป็นเบอร์กล่อง ก็จะได้ราคาที่มีความสูงกว่าโดยปกติถ้าเป็นค่ามาตรฐานนั้นก็สูงกว่ากันอย่างน้อยก็5 บาทต่อกิโลกรัม หรือมากกว่านั้น ประการต่อมาครับนอกจากรูปทรง ก็ยังมาดูเรื่องของสีผิวสีผิวนั้นเราทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าในภาษาเขาเรียกว่าทุเรียนหนามเขียวก็คือทุเรียนที่มาจากคุณภาพที่ดีมีต้นที่สมบูรณ์มีใบที่สมบูรณ์ แต่ถ้าทุเรียนหนามแดงหรือทุเรียนลายไทยก็คือทุเรียนที่มีความ หนามเล็กตีนหนาม เล็กปลายหนามเรียวนั่นหมายถึงว่าเป็นทุเรียนที่มาจากต้นที่มีคุณภาพใบที่ต่ำภาษาคนตัดเขาก็เรียกลายไทยหรือว่าทุเรียนตกไซส์ก็ว่ากันไปอันนี้มีความต่างด้านของราคาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นทำไมเขาจะต้องมาหันดูในเรื่องของทุเรียนหนามเขียวก็เพราะว่าทุเรียนที่หนามเขียวก็คือลักษณะตีนหนามใหญ่ปลายหนามเรียวหนามสีเขียวก็มาจากต้นที่สมบูรณ์ต้นที่สมบูรณ์ก็คือมีพลังงานดีมีการสะสมอาหารดีย่อมส่งผลกระทบต่อคุณภาพเนื้อภายในที่ดี เวลาที่เอาไปวางจำหน่ายหรือการเดินทางก็จะมีระยะเวลาการสุกแก่อย่างมีคุณภาพ นอกจากนี้ก็ยังเป็นความสะอาดเรื่องเชื้อราคราบแมลงไม่มี ส่วนคำว่าคุณภาพอีกส่วนหนึ่งนะครับอันนั้นก็คือภายใน คำว่าภายในก็คือลักษณะเนื้อแข็งเหลืองกรอบหวานมัน ประเด็นตรงนี้อาจจะเป็นเงื่อนไขนะครับกับสองสภาวะอย่างเช่นกรณีของทุเรียนเพื่อการส่งออกไปต่างประเทศคือไปจีนทำไมเขาจึงใช้เกรดอีกเกรดหนึ่งก็เพราะว่ามันมีเหตุผลว่าถ้าทุเรียนที่สุกแก่จัด ไม่ได้ขึ้นเครื่องมีระยะเดินการเดินทางหลายวันเขาก็จะเอาเปอร์เซ็นต์ทุเรียนที่หย่อนลงมานิดนึง เพื่อให้เหมาะสมกับระยะเวลาในการเดินทางหลายวันเพราะถ้าหากว่ามันเป็นทุเรียนที่สุกแก่จัดมันก็จะไปแตก แตกแล้วก็เสียหายอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งแต่ถ้าเป็นทุเรียนตลาดภายในประเทศก็จะต้องเป็นเนื้อที่ค่อนข้างมีคุณภาพ เนื้อ จะว่ากันไปนะครับเรื่องตลาดค่านิยมตลาดปลายทางนั้นเราไม่พูดถึงแต่เราก็พูดแค่ว่าน้ำหนักเปอร์เซ็นต์แห้งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 32% คือในเนื้อ100 กรัมเนี่ยเอามาอบ ให้แห้งที่สุดแล้วน้ำหนักไม่หายต้องเหลือ32 กรัม แต่ถ้าพูดเป็นภาษาอย่างเราในฐานะชาวสวนคือกรอบแข็งเหลืองหวานมันอันนั้นก็คือสูตรสำเร็จของการชิมเนื้อเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการอย่างไรนั้นก็ต้องมาดูกันในสาระข้อมูลวิธีการและก็การปฏิบัติต่างๆซึ่งผมเองก็จะให้เป็นสาระความรู้เป็นระยะระยะไปโดยเฉพาะในวันจันทร์วันอังคารเนี่ยจะเป็นเรื่องของทุเรียนโดยเฉพาะหรือไม่ก็เป็นวันเสาร์ในช่วงที่2เรื่องของการใช้ปัจจัยรวมถึงทั้งวันอาทิตย์นะครับนี่คือ ส่วนของสาระความรู้ที่เราต้องทำความเข้าใจกันว่า คุณภาพอยู่ตรงนี้ข้อมูลที่ออกมาในบางกระแสณเวลานี้อาจจะเป็นข้อมูลลวงก็ได้เหมือนกับหลายปีที่ผ่านมาคันนี้มีทุเรียนเขาบอกว่าเฮ้ยตัดไปรุ่นเนี่ยตัดไปเพราะมันตรงกับภาคใต้ที่ไหนได้ครับรุ่นนี้กับ120 บาท และข้อมูลเหล่านี้เอามาจากไหนบางครั้งก็จริงบางครั้งก็เท็จก็ค่อยๆมีความรอบคอบคิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับสำหรับบางข้อมูลที่ท่านได้รับมาเรือบดูเวลาครับหมดลงพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ